ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทย w Welcome to มท a ไทย n g u a g g e l l s s s r o o ศส่วนส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแหวงสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนาราธิวาสใครรู้จักสันวนถูกพาเศจและคำพังเพยบ้างไหมเอ่ย วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของคำว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยคืออะไร สำนวนหมายถึงสำนวนคำที่เกิดจากการผสมคำแล้วเกิดเป็นคำใหม่ในลักษณะส,สัมผัสคล้องจองมีความหมายไม่แปลตรงตามรูปศัพท์เป็นถ้อยคำที่เรียบเรียงโหารหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่เช่นเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมายถึงเก็บเล็กผสมน้อย สำนวนต่อไปคือดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่หมายถึงให้รู้จักพิจารณาผู้หญิงที่จะเลือกเป็นคู่ครองโดยอาจจะดูนิสัยใจคอและความประพฤติของมารดารู้จักความหมายของสำนวนแล้วเรามารู้จักความหมายของสุภาษิตกันต่อสุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวแนะนำ สังสอนเตือนสติเตือนใจด้วยหลักความจริงส่วนมากเป็นคำคล้องจองมีการสืบทอดมาแต่โบราณเช่นรัก,กัวให้ผูกรักลูกให้ตีหมายถึงเลี้ยงลูกอย่าเอาแต่รักทนุถนอมต้องรู้จักเคี่ยนตีสั่งสอนเมื่อทำผิดสุภาษิตต่อไปเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด หมายถึงทําตามแบบอย่างที่ผู้ใหญ่เคยสั่งสอนแล้วจะปลอดภัยเรามารู้จักความหมายของคําว่าพังเพยกันต่อ ทำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวขึ้นมาลอยๆเป็นกลางๆมีความหมายเป็นคติสอนใจสามารถนํำไปใช้พูดหรือเขียนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่องนั้นๆมีความหมายแฝงอยู่หรืออาจเป็นคำที่ใช้สื่อเปรียบเทียบหรือในทำนองเสียดสีเช่นมือไม่พายเอาเท้าราน,น้ำ หมายถึงไม่ช่วยแล้วยังเกะกะขัดขวางการทำงานของผู้อื่นตัวอย่างทำสุภาษิตต่อไปคือทำนาบนหลังคนหมายถึงหาประโยชน์ใส่ตนโดยขุดริษผู้อื่น